ว่าอย่างนั้นมันใช่ปลาตีนจริงๆเหรอเนี่ย เนี่ยทุกคนเห็นไหมว้าวมัน มารู้สึกว่ามันเหมือนกบอะเหมือนกบที่แบบติดเครื่องเรือลูก <laughs> ตอนมันว่ายอะเนาะแฮเนาะเจ้าปลาตีนอยู่นี่เมื่อกี้มันออกมาจากรูใหญ่ๆแถวเนี้ยนอกจากรูปูแล้วก็เป็นรูปลาตีนด้วยลูก มันออกมาเลยมาเห็นมานึกว่างู <laughs> เฮมาดูปลาตีนออกจากรูเฮ้ยเฮมาเห็นมันออกจากรูเลย เฮ้ยนั่นๆปลาตีนออกมาจากรูเห็นยังนั่นๆๆตัวดำๆโคลนๆอยู่ช่อแฮมองเร็วนั่นออกมาจากรูแล้ว โอ้ น่าไล่กันด้วยสองตัวไล่กันด้วย อันนี้มันมาต้อนรับนะ
แมวมาหาดอกค่ะ
แมวมาหาเจ้าคาม
มีของตก
นี่มันช่อคามไปหาแมว
ตรงนั้น
ตกสะพานไม่ได้ลูก มันน่ากลัวอะไรวิ่งจูดขนาดนั้น
Please subscribe and press the bell icon.
ทุกคนวันนี้ป๊าป๊าพาเรามาบ้านหลี seafood
ขอบคุณคุณหมา
เหรอขอบคุณคุณหมาด้วยเหรอ ใช่ไหมใช่ร้านนี้แหละโอ้มีเรือเป็ดด้วยแต่ประเด็นคือมันมีนี่ปลาตีนอ่ะไม่เคยเห็นเลย
มาดูเป็ดนั้นสิ
แบบเคยเห็นตอนที่มันไม่ได้อยู่ในน้ำแล้วก็อยู่ในสารคดีเฉยๆอันนั้นปลาตายไม่ใช่ปลาตีน แล้วปลาตีนอ่ะเมื่อกี้ช่อแฮเห็นไหมอ่ะ หลายตัวเลยแล้วก็มีตัวใหญ่ๆด้วยนะคะแล้วมันก็ว่ายตลกมากเลยอ่ะ
มานี่ไปอยู่ไหน
ปลาเหรอ
ป้าป๋า
ปลาอยู่ในร้านแล้วปลาอยู่มุมดีสุดเลยเห็นเปล่า มาถ่ายให้ดูกว้างๆนี่เห็นเปล่าล่ะ
ถ้าเจอปลาตีนอยู่ตรงนั้น
นั่นแหละ นั่นทุกคนมันว่าอย่างนั้นมันใช่ปลาตีนจริงๆเหรอเนี่ย เนี่ยทุกคนเห็นไหมว้าวมันเจ๋งอะแฮ
คุณหมา
ช่อแฮมันแปลกมากเลยมันว่ายน้ำอย่างนั้นเลยเหรอ
มันไปทางนั้น
นี่มาให้ดูวิวข้างหลัง แป๊บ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 ตะกี้ทางที่เราเดินมาก็มีบาร์หนึ่งเป็นแบบเป็นบาร์เขาคงเปิดช่วงค่ำๆเย็นๆน่ารักมากเหมือนอยู่แบบ ริมทะเลก็ใช่จ้ะนี่มันริมทะเล <laughs> แล้วคุณคนนี้หิ้วตุ๊กตาอะไรมาคะคุณ เนาะตุ๊กตาอะไรคะเด็กน้อยเฮ้ยปูมาม่าเจอปูช่อแฮอยู่ข้างเรือเป็ดเนี่ยเห็นไหมลูกปู เต็มเลย ช่อแฮเต็มเลยเพราะนี่คือนี่ไงแฮนี่ไงรูปูเต็มเลยเฮ้ยอยู่นี่นะพอเราขยับปุ๊บมันวิ่งกันเห็นเปล่าลูก เต็มพึบเลย ลองดูนะ
มันลง
เห็นเปล่า <laughs> มันกระทืบทีนึงมันลงรูเต็มเลยอ่ะ
เมื่อกี้แค่เห็นตอนมันลงรู
นั่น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 เดินอยู่ มันมีเยอะแยะไปหมดเลยตรงนี้ถิ่น
มันเดินแล้วก็ทำดินตกลงไปตรงนี้
หล่อบ้านมันไงลูก เฮ้ยนี่เนี่ยเห็นกล้ามโผล่มาเปล่าไม่ใช่กล้ามนี่หว่าทั้งตัวเลยตรงนี้ นี่ปูเต็มเลยตัวนั้นสีเขียวเขียวฟ้าฟ้าด้วย เนี่ยปูเต็มเลยแฮ โอ้ my god มาไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้
คุณหมาช่วยไปหาปูเยอะ
ช่อแฮมาดูเร็วๆมันเยอะจริงๆ
ลงไปจับ
แฮเห็นยังคะ แฮเห็นยังก้มดูนี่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 แล้วปูที่นี่สีสวยมากเลยลูก มันเป็นสีฟ้าสีเขียวหมดเลยอะ
หมามันพาเราไปแล้ว
แฮมาดูปลาตีนออกจากรูเฮ้ยแฮมาเห็นมันออกจากรูเลย ตามหมาไปไหนปลาตีนมันกำลังกระดือแฮมาดูดิเจ๋งมากเลย ช่อแฮหมาเห็นทันน่ะปลาตีนออกจากรูแล้วก็กำลังกระดือไปไหนเนี่ย กระดือไปไหนแล้วโอ้หมาเมื่อกี้ไม่รู้ถ่ายโดนหรือเปล่าเนาะเพราะว่าแสงมันสะท้อนในกล้องมาก็เลยมองเห็นไม่ชัดในกล้องใส่เมื่อกี้ในกล้องไม่เห็นตอนปลามันช่อแฮมันอยู่นี่ เนี่ยปลาตีนมันกระดือออกมาจากรูอ่ะเจ้าปลาตีนอยู่นี่เมื่อกี้มันออกมาจากรูใหญ่ๆแถวเนี้ยนอกจากรูปูแล้วก็เป็นรูปลาตีนด้วยลูก มันออกมาเลยมาเห็นมานึกว่างู <laughs> เห็นยังเห็นยังเห็นยังช่อแฮเห็นมันเดินไหมมันเอาครีบอ่ะ มันเอาครีบเดินเป็นเท้าเลยอ่ะ
นั่นตัวอะไรอ่ะ
มันเดินจริงๆอะแหละมันเอาครีบเดินอ่ะ เฮ้ยมันเดินไวด้วยแฮเลี้ยวไปเลี้ยวมาอย่างไวเลยเฮ้ยนั่นๆปลาตีนออกมาจากรูเห็นยังนั่นๆๆตัวดำๆโคลนๆอยู่ ช่อแฮมองเร็วนั่นออกมาจากรูแล้ว โอ้น่าไล่กันด้วยสองตัวไล่กันด้วย ปลาตีนเยอะมากเลยอ่ะสุดยอดอ่ะ
สองตัว เชื่อแต่ตรงนั้นเห็นสองตัว
ช่อแฮหนูมองเข้าไปต้นไม้ตรงนี้หนูเห็นไหม มันมีรากที่มันสูงๆอะลูกรากมันเป็นรากอากาศอะลูกมันเป็นป่าโกงกางอะลูก มีต้นแสมต้นโกงกางต้นจ้าลูก มันคือป่าชายเลนเฮ้ยปลาตีนใหญ่มากโอเคเรื่องป่าชายเลนเราข้ามไปก่อนนะไม่จบแล้วเราวันนี้ช่อแฮดูนี่เร็วปลาตีนหยอดที่มือตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยใช่ป่ะแฮดูตัวนั้นดิแฮเห็นหัวมันป่ะยังกับกบยักษ์อะ เฮ้ยแฮเมื่อกี้ไงที่เราเห็นมันว่ายเพราะมันตัวใหญ่ขนาดนั้นนั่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 น ถ้าปลาไม่บอกหมามานะว่ามันคือปลาตีนหมามาไม่รู้เลยนะเนี่ย ในสารคดีมันคนละแบบนี่หว่าหัวมันจะเป็นกบแล้วว่ามันใหญ่เป็นกบอย่างนี้เลยเหรอตลกอ่ะ ช่อแฮมาไม่เคยเห็น มารู้สึกว่ามันเหมือนกบอ่ะเหมือนกบที่แบบติดเครื่องเรือลูก <laughs> ตอนมันว่ายอ่ะเนาะแฮเนาะ
ใช่ติดเครื่องหนึ่ง
นั่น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 ดูเหมือนกบติดเครื่องเรือปะล่ะดูดิไวมากเลยอ่ะ
มาเจอหอยด้วยเยอะ
เจอหอยด้วยเหรอนี่มันกบติดเครื่องเรือชัดๆ
มา
เดินไปค่ะคุณ
ไม่เอามาต้อง
มาปอดเปิดอะไรล่ะคะเนี่ยเราก็แค่เดินไปนะคะ
มา
ปล่อยช่อแฮไว้ทุกคนทางก็จะผุนิดหน่อยแต่ว่ามันปลอดภัยลูก อาร์ตจะตายไปแนวเนี้ยอาร์ตสุดๆแฮไหวไหมล่ะไม่ไหวก็อยู่งั้นเดี๋ยว ม้าโยนอาหารส่งมาให้กินกับปลาตีนไปนะ ทำไมมาเร็วล่ะทำไมวิ่งเร็วเลยล่ะ ทำไมบอกกลัวแล้ววิ่งเร็วช่อแฮช่อแฮเราต้องกระจายน้ำหนักเราต้องใช้สูตรการกระจายน้ำหนัก ดังแอดแอดไหม แล้วเดี๋ยวนี่กลัวเหรอกลัววิ่งไปวิ่งมามันก็ยิ่งแย่กว่าเดิมสิเสี่ยงกว่าเดิมสิ อาหารมาแล้วอาหารมาแล้ว
วายอยู่
แต่ว่าช่อคามบอกว่าช่อคามเห็นอะไรนะลูก
แผลหนู
เห็นอะไรนะครับ
แผล
หมาดีไปเด็กกินก่อน
แผล
เห็นอะไรลูก
แผล
ตัวอะไรครับ
แผล แผลกูกบกุกะ
ฮะตัวอะไรลูก
กบ
ตัวอะไรกบ ตัวกบคืออะไรลูกกบเหรอ
กบจ้า
กบเหรอเมื่อกี้ใครบอกเห็นจระเข้ เห็นตัวอะไรนะ
แหโอเค แหโอเคอยู่นู่น
จระเข้อยู่นู่นเลยเหรอ ตอนนี้เรากินอาหารกันอยู่อร่อยอร่อยนะคะแล้วช่อแฮก็เจอ
มาดูเมียวสิ เมียวเมีย
เหมียวเหมียว
ว
นอกจากปลาตีนและปูเราเจอเหมียวเหมียว
นะน่าจะมีคนเลี้ยงมันนะมา
เหมียวเหมียวน่ารักอ่ะ หรอดูยังไงถึงรู้
เพราะมีสร้อยคอ
มีสร้อยคอ เขาเรียกปลอกคอค่ะปลอกคอค่ะ
เอาไหมเมียว
เอาไหมเมียว ไม่ต้องให้อาหารมันนะลูกนี่ร้านมันเองนะลูก
แมวมา
อันนี้มันมาต้อนรับนะ
แมวมาหาดอกค่ะ
แมวมาหาเจ้าคาม
มีของตก
นี่มันช่อคามไปหาแมว
ตรงนั้น
แน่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 มีคนอยากให้อาหารแมวแล้วช่อคามกินให้เสร็จเร็ว
ที่อย่างก็พอละมา
กินให้เสร็จก่อนเร็วเดี๋ยวจะได้พาไปดูปู
ให้รางวัลมันเป็นอาหารเมียว
หรอ
อยู่หน้ามันสีเศร้ามากเลย
ไม่ไม่ น้องกินเองน้องกินข้าวให้หมดหม่าม้าจะพาไปดูปูครับเมื่อกี้หม่าม้ากับช่อแฮดูปูอ่ะมีปูสี
มันก็คงจะ
แล้วมันเป็นสีสวยมากป๊ามันเป็นสีฟ้าฟ้าเขียวเขียวอ่ะ
ให้มันกิน เอาไป
สวยมากเยอะมากเต็มพื้นเลยอ่ะ เด็กๆเห็นไหมเด็กๆเห็นไหมสังเกตอะไรเปล่าเมื่อกี้ตอนเรามาเรือเป็ดอ่ะ มันเกยตื้นอยู่อ่ะ ช่อแฮเห็นไหม น้ำมันขึ้นแล้ว
แค่คิดว่ามีสองอัน
น้ำมันขึ้นแล้วลูก
น้ำมันขึ้นเพราะ
มีเรือเป็ดอยู่ตรงนู้นหลวงๆอีกนู่นตรงนู้นอีกลำหนึ่งไกลๆตาน่ะ แต่ว่าไอ้ลำเนี้ยตะเกียมันเกยตื้นอยู่ตอนนี้เดี๋ยวเตรียมถีบได้แล้วนะไปถีบได้เลยโอเคป่ะกินข้าวให้เสร็จก่อน ช่อแฮเจอตัวอะไรอีกแล้ว แถวนี้นิเวศดีเนาะด้วย ผีเสื้อผีเสื้อ ไม่ต้องไปจับไม่ต้องไปจับลูก
ไม่เห็น ผีเสื้อมันดูแปลกๆ
มันเป็นพวกกลุ่มผีเสื้อกลางคืนค่ะ
ฮัลโหล
ช่อแฮไม่เอาเดี๋ยวมันบินมาหนูก็ตกใจลูก ไปดูปูกันใครจะไปดูปู
ไง ผมชื่อว่าออเตอร์ <laughs> ที่จริงมันเป็นหมาจิ้งจอก
นี่มันเป็นฟ็อกซ์ใช่ไหม เด็กๆไปกันไปดูปูกันเร็ว ไม่ต้องไปจับผีเสื้อค่ะ
จับแล้วมันนะกู
แหมไม่ต้องแกล้งเลย go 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 เอาล่ะน้องช่อคาม จะไปดูปูนะครับ แต่ว่าเว้ยเดินเป๋ได้เหรอลูกเดินดีๆนะครับลูกเจ้าตัวเลยอ่ะน่ะแกล้งนี่หว่าแกล้งนี่หว่า เดินดีๆครับระวังล้ม โอ้โหแกล้งเซอ่ะตกสะพานไม่ได้ลูก มันน่ากลัวอะไรวิ่งจูดขนาดนั้น ชอบห้ามรอมามา
การเจาะแล้วนะ
<laughs> มาเลยลูก
มันน่ากลัวพื้นนี่
น่ากลัวตรงไหนเดินดีๆอะ
น้ำขึ้นแล้ว
น้ำขึ้นเยอะมากนี่ไงขอเขาถีบเรือเป็ดได้เปล่า อยากถีบเรือเป็ดหน่อยนึง ช่อคามน้องดูนะลูกเห็นปลาตีนเนี่ยครับ น้องดูมือหมามานะน้องเกาะหมามาไว้นะน้องไม่ล่วงไปนะครับ ช่อคามดูปลาตีนนะ
มันยังไม่สุดแค่นี้มันยังมีอีก
มองนู้น ช่อคามเห็นไหมเห็นปลาตีนไหมเห็นไหมเฮ้ยมันกระดุกกระดิกเห็นป่ะช่อคามเห็นป่ะมันกระดุกกระดิกไหนดูตามมือหมามาเห็นไหมลูก เห็นไหมเดี๋ยวมันกระดุกกระดิกอีกทีลูกจะมองเห็นลูก
ข้ามไปเลยซาตา
นี่มันกระดุกกระดิกแล้วช่อคามมองเร็ว แม่เห็นไหมเห็นยังมันแบบว่าอย่างนี้ด้วย เห็นไหม
หมอให้
ข้ามองไม่เห็นนะข้ามองมุมนี้เดี๋ยวมันจะกระดุกกระดิกอีกทีนึงช่อคามจะเห็นปลาตีน ตกลงพี่เขาลงไปทำอะไรแฮะ เล่นว่ายน้ำเหรอ จับปลาเหรอคะ อันนี้จับปลาเหรอคะกุ้งเหรอคะแฮะ เขาจับกุ้งอยู่ค่ะกุ้งค่ะ กุ้งมังกรเหรอคะไม่รู้แล้วค่ะว่าพันธุ์อะไร กุ้งมังกรไม่มีน้องตรงเนี้ยลูก ตกลงนี่คือป่าอะไรคะลูก ป่าชายอะไรคะ
ป่าชายเดี่ยว
ชายเดี่ยวปะ ถ้าหานะหนูตอบว่าป่าชายสี่ หมี่เกี๊ยว <laughs> โอเคว่า
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจอ่ะก็ชายสี่หมี่เกี๊ยวไงลูกร้านบะหมี่ไงเนี่ยใช่ไงร้านเนี้ยตะเกียที่หมาม่าบอกว่ามาจะออกมาถ่ายคือเหมือนอยู่ริมทะเลแบบเมืองท่องเที่ยวตากอากาศ เด็กคนนี้ไปเล่นชิงช้าแล้วเห็นปุ๊บไปเล่นปั๊บเลย กอดซ่อแฮไว้ปลอดภัยไหมไม่รู้ว้ายไม่ปลอดภัย ลงมาเถอะช่อคาม
Please subscribe and press the bell icon.